ตั้งกระทู้ถาม เชิญท่านสมบรรจงครับ
ตั้งวัตถุประสงค์หลักนะครับก็คือการที่พัทยานั้นจะเป็นเมืองน่าอยู่น่าลงทุนของคนทั้งโลกนะครับ ซึ่งในครั้งที่ผมเข้ามา พบปะท่านครั้งแรกเราก็ได้นำเสนอในเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ แต่วันนี้เป็นการประชุมสภาที่เป็นทางการครั้งแรกแต่ขออนุญาตนำเสนออีกครั้งหนึ่งผู้นำนั้นหมายถึงอะไร ผู้นำก็คือเป็นผู้นำของทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าน เรียนในการสร้างโอกาสในการประสานงานให้มีการเชื่อมโยงโครงข่ายต่อกันนะครับ ผู้บริหารนำไป สู่ สู่พี่น้องประชาชนได้นะครับ อย่างอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ และสุดท้ายดูแลให้เกิดความสร้างสรรค์และก็แบ่งปันข้อมูลและก็ประสานงานเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะครับนโยบายท้องของพี่น้องประชาชนนะครับ เป้าหมายที่สองก็คือในเรื่องของคุณภาพชีวิตไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเกลือหรือนิโอก่อล้านนะครับ ที่ทุกคนก็ได้รับรู้ในข้อมูลในเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ สุดท้าย อี ซี นะครับที่สนับสนุนในในหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะยิ่ง อำเภอบางละมุง ถึงพี่น้องประชาชนว่าเราจะขับเคลื่อนนะครับ สี่เป้าหมายนะครับ ที่ขับเคลื่อนผ่านงบประมาณเนี่ยตอบสนองนโยบายข้อใดบ้างนะครับ แล้วเราก็จะ ในเรื่องที่สองเลยนะครับ แก้ไขแผนพัฒนาเมืองพัทยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศทับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการแก้ไขชื่อโครงสร้างส่วนราชการถูกต้องตามระเบียบกำหนด จึงเรียนแจ้งต่อสภาเมืองพัทยาให้ทราบตามระเบียบครับ
ท่าเทียบเรือที่เกาะล้านนั้นนะครับแออัดนะครับเกินขีดความสามารถไปแล้วนะครับทุกวันนี้รองรับนักท่องเที่ยวนะครับ ในวันธรรมดานั้นวันละนับหมื่นนะครับส่วนในวันหยุดนั้นรองรับนักท่องเที่ยวถึงวันละ สองถึงสามหมื่นท่านประธานครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ ยังต้องรองรับนะครับการขนถ่ายสินค้านะครับในท่าเรือเดียวกันนี้นะครับจึงเป็นอุปสรรคและมีปัญหาในด้านความปลอดภัยนะครับกับผมทราบว่าขณะนี้เมืองพัทยาและกรมเจ้าท่านะครับกำลังดำเนินการนะครับในเรื่องของท่าเทียบเรืออยู่สองท่านะครับก็คือท่าเทียบเรือท่าหน้าบ้านและท่าบรรทุก ที่ท่าไร่นะครับกับผมจึงขออนุญาตเรียนถามนะครับท่านประธานสภา ผ่านไปยังฝ่ายบริหาร ว่าความคืบหน้าของทั้งสองโครงการนี้ไปถึงไหนจะดำเนินการได้เมื่อไหร่อย่างไรกราบขอบพระคุณครับ
สมาชิกเมืองพัทยา ท่านวสันต์สุขีนะครับ ได้ให้ความสำคัญกับ พื้นที่เกาะล้านนะครับที่มีนักท่องเที่ยว ชาวไทยเพิ่มเป็นจำนวนมาก นะครับ คือทางเมืองพัทยานะครับก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะท่าเทียบเรือที่ทางท่านสมาชิกได้เอ่ยถึงนะครับว่า ท่าเทียบเรือท่าหน้าบ้านนะครับที่รองรับ นักท่องเที่ยว แล้วก็รองรับ การส่งส่งสินค้านะครับส่งสินค้าที่ใช้ท่าหน้าบ้านเป็นอย่างแออัดนะครับ สมัยที่แล้วนะครับสมัยที่แล้วเนี่ย ก็มีการ เขียนโครงการนะครับเขียนโครงการ ขยายท่าส่งสินค้าไปที่ ท่าไร่นะครับหาดท่าไร่ที่จะมีการทำท่าเรือขนส่งสินค้าไปที่บริเวณนั้นนะครับ แล้วก็ท่าท่าเรือทั้งหมดที่เราใช้อยู่นะครับที่เราใช้อยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น หาดแสมนะครับหาดแสมที่สามารถ ใช้ขนส่งสินค้าใช้ใช้ขนส่งนักท่องเที่ยวได้ชั่วคราวนะครับว่าเพราะว่าเราไปทำท่า ลักษณะเหมือนกับท่าเรือชั่วคราวที่จะรองรับสปีดโบ๊ทได้แค่นั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้า ถ้าหาดหาดแสม หรือว่าหาดตะแหวนนะครับหาดหาดตะแหวนเนี่ยก็มี มีการ ปรับปรุงนะครับปรับปรุง ท่าเทียบเรือ ต้อนรับนักท่องเที่ยวและก็สามารถใช้ รองรับเรือสปีดโบ๊ทรองรับเรือ ขนส่งผู้โดยสารได้นะครับ ก็โครงการทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะให้ทาง เจ้าที่นะครับท่านรองโก้นะครับขอชี้แจงช่วยชี้แจงว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่นะครับแล้วก็แนวทางเป็นยังไงบ้างนะครับขอเชิญครับ
วันนี้ จากการที่ประสานงานกับทางเจ้าท่านะครับภูมิภาคที่พัทยา คือท่านผอ.เอกราชนะครับ ท่านแจ้งว่าล่าสุดนั้น มีการแก้ไขในเรื่องของการขอ อี ไอ เอ ไปสามครั้งแล้ว นะครับ ถ้ามีการแก้ไขในรอบนี้ก็จะเป็นครั้งที่สี่นะครับ ซึ่งประเด็นครั้งครั้งที่สามมีการท้วงติงในเรื่องของ เรื่องของปะการังนะครับปะการังที่ตรงท่าหน้าบ้าน จากการที่คณะกรรมการ ผู้เชี่ยวชาญด้าน อี ไอ เอ นะครับด้านสิ่งแวดล้อมให้ข้อสังเกตว่า วิธีการบริหารจัดการในเรื่องของปะการังนั้นน่ะ จากผลการศึกษาของที่ปรึกษานะครับก็ยังไม่สามารถที่จะชี้ชัดได้ว่าปะการังนั้นจะจะถูกย้ายไปอยู่ที่ไหน ย้ายด้วยวิธีการอย่างไรนะครับและสุดท้ายคือใครเป็นคนออกเงินค่าใช้จ่ายในการขนย้าย ปะการังดังกล่าวนะครับจึงทำให้บริษัทที่ปรึกษาที่รับงานจากกรมเจ้าท่านะครับยังไม่สามารถตอบประเด็นนี้ได้ ยังอยู่ในระหว่างการศึกษาแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมจึงทำให้โครงการนี้ยังยังไม่สามารถที่จะตอบกลับไปยังคณะกรรมการ อี ไอ เอ ได้ ซึ่งทางกรมเจ้าท่า แจ้งว่าหาก สามารถที่จะเข้าดำเนินการได้ทันจะของบประมาณในปีหกเจ็ดนี้นะครับอันนี้คือได้รับการยืนยันจากท่านผอ.เอกราชนะครับ วันนี้ท่าเรือที่เป็น ขนส่งผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ขนส่งพวกวัสดุอุปกรณ์นั้นน่ะอยู่รวมในที่เดียวกัน เวลาที่ผู้โดยสารนักท่องเที่ยวขึ้นเรือนะครับ บางครั้งไปไปตรงกับเวลาที่ ขนสาธารณูปโภคนะครับ ในระหว่างขนสาธารณูปโภคโดยใช้เครน ยกไปยกมาเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวได้ที่ผ่านมาท่านอดีตท่านนายกเมืองพัทยานะครับ ท่านได้มีนโยบายในเรื่องของลีโอเกาะล้าน ก็มีการศึกษานะครับ ที่จะก่อสร้าง ท่าเรือสาธารณูปโภคนะครับ ที่หาดท่าไร่นะครับ
เนาะแต่ที่เหลือต้อง ตั้งแถวศาลานั่ง เก้าอี้ไม่มีเสริมแล้ว